สวัสดีจ้า เอาบัดเนี้ย สิมากินก๋วยจั๊บต่อได้บัดเนี้ย ลูกสาวไปได้ก๋วยจั๊บมา เนี่ย ก๋วยจั๊บญวนแหม นี่ ของฝากจากน้องคนสวย น้องพิน อ้ายร้อน นี่แซ่บแซ่บเนี่ย เอานี่ อู้ยก๋วยจั๊บนะคะก๋วยจั๊บญวน ต่อเมนูสองนะคะ วันนี้เป็นก๋วยจั๊บญวน โอ้ มาเด้อมากิน ใส่หมูใส่ลูกชิ้นใส่ มีหมูยอ หมูสามชั้น แล้วก็ลูกชิ้นหมู อร่อย เชิญก๋วยจั๊บมาจากอุบล แซ่บ มัน ฮ้อนจ้ะ ฮ้อนเด้ หมูยอกับแซ่บ หมูยออยู่ตลาดเอซี่แซ่บมาจากอุบล มันก๋วยจั๊บนี่กับน้องสาวคนสวยน้องพินอยู่ประตูน้ำ เอามาจากอุบล แล้วก็มาทำกินอร่อย นี่นะ หมูเต็ม หมูเต็มถ้วย มาเบิ่ง มาเด้อมาเด้อ ทะลุจอมากินน้ำกัน มากินก๋วยจั๊บญวนน้ำกันได้จ้า ของชอบของครอบครัวนะคะก๋วยจั๊บญวน แกงหน่อไม้กับมัก ก๋วยจั๊บญวนกับมัก อืม อืม ฮอด แซ่บ หลังกันบ่ มาเด้อ กินนำกันบ่มาเด้อจ้า ผู้ใดก็ได้ นี่มื้อแลงเฮ็ดแต่แนวแซ่บๆกิน สิบ่อ้วนจักสิว่างเด้เนาะพี่น้องเนาะ เขาบอกว่าตายพี่ดีกว่าตายจอยจ้า <laughs> อุดมสมบูรณ์ยามมื้อแลงนะกินดีดี ตายพี่ดีกว่าตายจอยเขาว่า ก๋วยจั๊บญวนแซ่บๆเด้ อืม อืม กินถ้วย อืม โอเคเนาะคือสิกินบ่เบิดถ้วยดอกคือกินแกงหน่อไม้แล้วจั่งใดเนี่ย
เอา
อืม
บ๊ายบายก่อน
เอาโอเคเนาะจ้ะเนาะบ๊ายบายเนาะคำสุดท้ายจ้าบ๊ายบาย อืม